สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกๆท่านนะคะเจอกันกับเพจ Madam Tasanee นะคะยินดีต้อนรับสู่เพจ Madam Tasanee นะคะสู่ง่ายๆสไตล์มาดามก็มาเจอกันกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านแล้วนะคะก็จะมีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกแล้วนะคะวันนี้เรื่องของการเงินยังไม่หมดไปค่ะเพราะว่าเราส่วนใหญ่แล้วเนาะเราก็อยาก ได้รับโชคดีอยาก รับทรัพย์อยากทำงานแล้วมันได้ตังค์เราจะทำยังไงเนาะวันนี้เราจะมีวิธีปลุกพลังใจของเรานะคะให้ เขาเรียกว่าเป็นเคล็ดลับเนาะปรับใจแล้วปลุกทรัพย์ ปลุกพลังเราเนี่ยรับทรัพย์รับโชคดีในทุกวันนั่นเองนะคือการปรับ สามวิธีปรับใจเนาะเพื่อที่ปลุกพลังรับทรัพย์รับโชคดีของเราเนี่ยข้อหนึ่งก็คือปรับทัศนคติความเชื่อความรู้สึกของเราเกี่ยวกับเรื่องของการเงินว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะคิด ว่าไอ้การที่เราจะได้เงินมาเนี่ยมันก็จะมีแค่เงินเดือนเราเท่านั้นเนาะเมื่อก่อนพี่ก็จะคิดอย่างนี้เพราะว่าสมัยก่อนพี่ทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะพี่ก็จะแบบว่า คิดว่า <coughs> เราคงได้เงินมาแค่เฉพาะเงินเดือนเท่านั้นแหละเราไม่ได้ไปทำอะไรเราจะมี มันคงไม่มีเงินที่ไหนมันจะเข้ามาหาเราได้ง่ายๆหรอกอะไรเงี้ยเนาะมันเป็นความเชื่อที่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นข้อจำกัดทำให้เราเนี่ยเหมือนกับ ไม่เปิดช่องทางการเงินนั่นเองนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปลี่ยนทัศนคติใหม่ใช้ความคิดความเชื่อของเราความรู้สึกของเราว่าเฮ้ยเงินทองอ่ะเขาสามารถเข้ามาหาเราได้ทุกช่องทางนะไม่ว่าเราจะหยิบจับอะไรไม่ว่าเราจะทำแล้วมันได้เงินหรือไม่ได้เงินก็แล้วแต่ในที่สุดอ่ะเงินเขาก็จะเข้ามาหาเรานั่นเองนะคะมันเป็นแบบเหมือนกับเราเปิดช่องทางนั่นเองนะคะเปิดว่าเฮ้ยฉันยินดีรับเงินทุกช่องทางนะยินดีรับเงินทุกสกุลด้วยไม่จำกัดด้วยนะว่า คุณจะต้องเป็นเงินบาทเท่านั้นเนี่ยยอมรับทุกสกุลค่ะมาเลยเงินอะไรก็มาเพราะว่าตอนนี้เนาะโลกออนไลน์ของเราเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันไปทั่วโลกแล้วเราจะมาจำกัดอยู่แค่ว่าเอาเงินไทยเท่านั้นไม่ได้ค่ะเราต้องรับ ทุกสกุลไม่จำกัดแค่เงินบาทนะคะเงินดอลลาร์เงินเมียนมาเงิน อะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาหาเรายูโรเงินปอนด์รับหมดค่ะใครจะเข้ามาหาเรายินดีรับเงินทุกช่องทางนั่นเองแล้วก็เปิดเขาเรียกว่าเปิดช่องทางการเงินเปลี่ยนทัศนคติความเชื่อเดิมๆของเราว่าเงินมันมาแค่ช่องทางเนี้ยเงินมาจะแค่ เขาเรียกว่าเงินเดือน โบนัส เรามีอยู่แค่นี้เนาะบางคนเพราะว่าบางคนส่วนใหญ่ก็ทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนอย่างพี่เมื่อก่อนพี่ก็เคยคิดอย่างนี้ว่าฉันก็คงได้เงินจากแค่ตรงนี้ให้เราคิดใหม่ค่ะยินดีรับเงินทุกช่องทางเนาะเปิดให้ช่องทางการเงินเขาไหลมาหาเรานั่นเองอย่าไปจำกัดแค่ว่าเฮ้ยฉันอาจจะได้แค่ตรงนี้เนาะไม่ว่าเราจะหยิบจับอะไรนะคะทำเล่นๆไปค่ะทุกคนขอให้มีงานอดิเรกนะคะอันนี้คือมันเป็นอีกช่องทางหนึ่งของเราที่สามารถจะเปิดเขาเรียกว่าจะเปิดช่องทางการสร้างรายได้ของเรา มันไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรเหมือนกับเราทำอะไรเล่นๆปลูกต้นไม้เล่นๆวาดรูปเล่นๆพับเหรียญเล่นๆทำสนุกสนานไปทำให้มันมีแบบ ให้มันมีเหมือนว่าทำสิ่งที่เรารักเราชอบเพราะว่าบางคนอย่างงานอดิเรกนะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ตัวเราเนี่ยชอบเนาะรักที่จะทำนั่นเองนะคะแล้วก็ทำไปทำมาอ้าวกลายเป็นเงินเฉยเลยเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถทำให้เราเนี่ยมีรายได้ได้เนาะแล้วบางคนก็เฮ้ย หนูตกงานค่ะหนูจะทำยังไงดีคือจริงๆตกงานเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้เยอะแยะเนาะตกงานแต่เรายังเล่นเฟซอยู่ให้เราเอาตัวเราเองน่ะขึ้นมาอยู่บนหน้าเฟซเลยเปิดเพจก็ได้เปิดเพจหรือว่าไม่ต้องเปิดเพจก็ได้เอาสินค้าที่เรามี ในเขาเรียกว่า ในบ้านเราเนี่ยแหละเราสามารถขายสินค้าเราได้ค่ะเอามาโพสต์ขายเลยค่ะขายไปขายได้ก็ได้ขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรทำให้มีความสุขไปดีกว่าเราโพสต์ทิ้งโพสต์ขว้างเนาะนั่นแหละก็คืองานของเราถ้าเกิดว่าใครคิดว่าตัวเองตกงานนะคะลองหารายได้จากเขาเรียกว่าของในบ้านของเราจะเป็นมือสองมือหนึ่งอะไรก็แล้วแต่บางทีมันอาจจะเป็นมือหนึ่งที่เราไม่เคยใช้เลยก็ได้นะคะเราลองเอามา เขียนคอนเทนต์แล้วก็ เขียนว่าเนี่ยขายนะอะไรเงี้ยบางทีเราก็โพสต์ลงมาขายได้เฉยเลยแล้วก็เปิดความรู้สึกของเราเรื่องของ การเงินนะคะว่าเงินมันมาได้ทุกช่องทางไม่มีเขาเรียกว่าไม่จำกัดเนาะแล้วก็รับยินดีรับเงินทุกช่องทางทุกสกุลบนโลกใบนี้ให้เข้ามาเหอะเรายินดีรับเขาเนาะเพราะว่ามันเป็นเงินสุจริตเงินที่เราที่เข้ามาหาเราเนี่ยเป็นเงินที่ถูกต้องเป็นเงินที่สุจริตนั่นเองนะคะอันนี้ข้อหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของการปรับใจของเราปลุกพลังนะคะปรับใจเรื่องของทัศนคติเกี่ยวกับการเงินอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะเคยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเงินทองมันหายากเงินมันจะต้องมาแค่ช่องทางนี้ทางเดียวนะแต่ว่าตอนนี้เราเปลี่ยนใหม่ค่ะเปลี่ยนความคิดใหม่เนาะให้เราบอกตัวเราเองว่าเฮ้ยเรามีเงินเข้ามาหาเราทุกช่องทางเลยแล้วไอ้สิ่งที่เราทำไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานน้อยงานอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะสามารถทำเงินให้เราได้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของทัศนคติของความเชื่อความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องเงินนั่นเองนะคะมันเป็น mindset แรกๆที่เมื่อก่อนเนี่ยพี่ก็ไม่เคยรู้เนาะไม่รู้สึกไม่ซาบซึ้งไม่อะไรเลย รู้แต่ว่าเฮ้ยเงินมันหายากรู้แต่ว่าเฮ้ยฉันต้องได้แค่นี้อันนู้นนี้นั่นเนาะพอเรามาเรียนรู้จริงๆเราสามารถทำเงินได้จากทุกช่องทางทุกอย่างที่เราทำลงมือทำอะไรก็สามารถเป็นเงินเป็นทองได้นั่นเองนะคะวันนี้นี่แหละค่ะข้อหนึ่งก็คือปรับทัศนคติของเราในเรื่องของการเงินให้มี mindset ในเรื่องของการเงินให้เป็นแนวทางที่เป็นบวกนะคะแล้ว เราทุกคนสามารถจะได้รับเงินจากทุกช่องทางนั่นเองนะคะแล้วก็ข้อ2นั่นก็คือให้เรา รู้สึกเสมอให้เรารู้ตัวเสมอว่าเราเนี่ยเป็นคนโชคดีเราเป็นคนโชคดีนะเราทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะเราสามารถรับเงิน เรียกว่าอะไรเงินฟ้าประทานเงินลาภลอยเงินอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาหาตัวเราเนี่ยให้ปรับความรู้สึกของเราปรับความคิดของเราเลยบอกกับตัวเราเองว่าเฮ้ยวันนี้ฉันโชคดีจังแม้กระทั่งเงินที่เข้ามาหาเราบาทนึงหรือว่าเราเดินไปเก็บตังค์ได้เนี่ยเราก็เป็นคนโชคดีเห็นไหมคนโชคดีอยู่ที่ไหนก็คือเรานั่นเองนะคะคือทุกคนสามารถสร้างโชคดีได้ด้วยคำพูดของเราด้วยความคิดด้วยพลังใจของตัวเราเองนี่แหละมันไม่มีใคร มาบอกเราหรอกว่า ถึงแม้มีคนมาบอกแต่ถ้าเราไม่คิดว่าเราเป็นคนโชคดีเราก็จะไม่ได้รับโชคดีนั้นนั่นเองนะคะดังนั้นตัวเราเนี่ยเป็นคนที่ปรับใจตัวเราเองได้มากที่สุดก็คือตัวเราเองกำลังใจก็อยู่ที่ตัวเราเองจะคิดจะพูดจะทำเราเองเป็นคนสั่งตัวเราเองสั่งลงไปแล้วเขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกของเราเขาจะไปจับกระแสที่มันจับได้เร็วมากที่สุดก็คือคำพูดของเรานี่แหละไม่ว่าเราจะพูดอะไรออกไปจิตใต้สำนึกเขาไม่รู้กับเราหรอกเราจะพูดว่าโอ๊ยทำไมแย่จังเลยนู่นนี่นั่นเขาก็จะจับความรู้สึกของเราจับพลังคำพูดของเราที่เราพูดออกไปทุกๆวันเนี่ยทุกครั้งทุกวันที่เราพูดออกไปซ้ำๆบ่อยๆเนี่ย จิตใต้สำนึกของเราเขาไม่รู้ว่าเรา ไม่อยากได้แบบนี้นะแต่เราพูดออกไปแล้วดังนั้นถ้าเราจะพูดอะไรคิดอะไรขอให้เราเป็นพลังคำพูดที่เป็นคำพูดที่สร้างโชคดีให้เราเราบอกว่าเอ้ยเราเป็นคนโชคดีนะแม้กระทั่งว่าเงินเข้าบาทนึงหรือว่ามีคนเอาอะไรมาให้เราหรือว่ากัลยาณมิตรดีๆ มาให้กำลังใจเราอยู่เนี่ยทุกวันเนี่ยก็เป็นเรื่องที่โชคดีมากๆเลยเป็นเรื่องที่แบบว่าคนรอบข้างของเราเนี่ยให้กำลังใจดีๆเรามานะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่โชคดีแล้วก็มองเห็นความโชคดีของเราในรอบตัวของเราเนี่ยมองเห็นแม้กระทั่งสิ่งเล็กๆนะคะถ้าเรามองเห็นสิ่งโชคดีเล็กๆน่ะมันจะขยายใจเรามันจะไปขยายตรงนั้นค่ะแล้ว <coughs> ความโชคดีอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะเข้ามาในชีวิตของเรามากยิ่งขึ้นอันนี้ <coughs> ขออภัยนะคะอันนี้ตัวเองเนี่ยจะเป็นเจอเองเนาะมันอย่างเมื่อก่อนนี้จะเป็นคนที่คิดลบมากคิดลบอะไรก็แบบคิดมากคิดไม่คิดจน <coughs> แบกเอาไปนอนด้วย นอนไปก็นอนไปทั้งความทุกข์ความเครียด <laughs> อะไรทุกอย่างแบกมันไป ตื่นขึ้นมาก็ยังแบกต่ออีกนั่นแหละแล้วทีนี้ทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างมันก็จะเข้ามาหาตัวเรานั่นเองนะคะเพราะว่าเราเองนี่แหละเป็นคนโปรแกรมจิตตัวเราเองเราก็เรียกว่า เหมือนสั่งจิตตัวเราเองว่าเอ้ยฉัน ไม่ดีเลยนู่นนี่นั่นคือฉันจะเจอแต่เรื่องไม่ดีนู่นนี่นั่นเนาะเราเนี่ยเป็นคนสั่งจิตตัวเราเองดังนั้นขอให้เราเปลี่ยนตัวเราเองใหม่นะคะตื่นมาทุกวันเนี่ยเราโชคดีแล้วค่ะเรามีลมหายใจเราได้ไปต่อนะเราได้ไปทำสิ่งดีๆให้กับผู้คนไปส่งต่อสิ่งดีๆให้กับโลกโดยเฉพาะกับตัวเราเองนี่แหละค่ะเราพูดดีบอกรักตัวเองเนาะอุ้ยเราโชคดีจังเราเก่งจังเลยที่เราได้เกิดมาเรามีครบ32ประการเนี่ยมีตายังดีอยู่เนาะหูตาจมูกปากเรายังใช้การได้เนี่ยเราเป็นคนโชคดีแล้วแล้วไอ้ที่เรามองเห็นสิ่งที่โชคดีในตัวเราเนี่ยมันจะเขาเรียกว่ามันจะขยายออกไปจนกระทั่งว่า เราจะมองเห็นอะไรที่มันเป็นสิ่งดีเสมอค่ะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเราจะเจอสิ่งที่ดีๆตลอดเวลานะคะแต่จริงๆแล้วคนที่คิดดีอ่ะโดยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอเรื่องราวที่แบบว่า มันไม่ดีเข้ามานะคะส่วนใหญ่แล้วเราจะเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามานั่นเองเพราะว่าเราปรับใจเราไปโฟกัสในเรื่องราวดีๆแทนที่จะบางเรื่องมันอาจจะไม่ได้ถูกใจเราหรอกแต่ว่าเราไปโฟกัสในสิ่งที่มันดีนั่นเองนะคะเราเรื่องไม่ดีก็ช่างเราก็ปล่อยไป มันไม่ดีไปแล้วก็ปล่อยไปเราก็มาปรับตรงที่เรามองเห็นอย่างน้อยมันก็มีสิ่งตรงนี้ดีเนาะอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเหมือนกับว่าเราก็จะมองเห็นแต่สิ่งที่โชคดียังดีนะที่มันได้แบบนี้ดีนะที่มันยังเป็นแบบนี้เนาะแต่ถ้าเราไปมองเห็นแต่ความไม่ดีอ่ะเราจะทุกข์ค่ะเราจะทุกข์ท้อเนาะเฮ้ยทำไมอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย มันก็จะไปเจอแต่เรื่องที่ไม่ดีนั่นแหละค่ะอันนี้มันเป็นเรื่องราวของเขาเรียกว่าจิตของเราเนาะคำพูดของเราพลังคำพูดเนี่ยมีผลมากเลยสำหรับ เวลาที่เราพูดอะไรออกไป แต่ก่อนเนี่ยไม่เคยเข้าใจเนาะทำไมโบราณเขาบอกว่าไม่ให้เราพูดคำว่าไม่มีตังค์ เขาบอกว่าอย่าพูดนะเดี๋ยวเราจะไม่มีตังค์ตามปากเราเราเพิ่งมาเข้าใจเมื่อนี่แหละมาเรียนรู้จิตพลังจิตใต้สำนึกนี่แหละถึงได้เข้าใจว่าอ๋อเพราะเราพูดออกไปจิตใต้สำนึกเขาไม่รู้เขาก็เลยจัดให้เรากลายเป็นคนไม่มีเงินไปเลยเนี่ยดังนั้นเราอย่าพูดอะไรที่แบบที่โบราณเขาพูดนั่นแหละค่ะว่าอย่าไปพูดนะว่าไม่มีเงินนู่นนี่นั่นขอให้เรามีเงินน้อยก็ขอว่าเรามีเงินนะขอบคุณเงินที่มีอยู่ในกระเป๋าเราจะเท่าไหร่ก็ช่างนะคะขอบคุณแล้วมันจะขยายออกไปแล้วเราจะมีความรู้สึกที่มันอิ่มมันเต็มใน ในเขาเรียกว่าในเงินของเราทุกบาททุกสตางค์ที่มันมีอยู่นั่นเองนะคะเพราะว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าปัจจัตตังเนาะถ้าเราไม่คิดเองทำเองพูดเองเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่า <coughs> ไอ้สิ่งที่เราพูดออกมาเนี่ยมันเป็นจริงเพราะว่าตัวเองนี่ก็ เมื่อก่อนเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเป็นคนที่ว่าไม่ได้ว่าเป็นคนที่คิดดีเนาะแต่ว่าคือลักษณะจริงๆภายนอกอาจจะเป็นคนที่คิดดีแต่กับตัวเองเนี่ยจะคิดลบตลอดเนาะดังนั้นการเปลี่ยน mindset การเปลี่ยนความคิดความรู้สึกของเราเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือเรื่องอะไรทุกอย่างเนี่ยแค่เรื่องเดียวเนี่ยมันจะได้หมดทุกเรื่องเลยค่ะแค่เรารู้สึกอิ่มรู้สึกเต็มรู้สึกมั่งคั่งร่ำรวยในตัวเราเนี่ยมันจะไปสามารถไปปรับใจใช้ได้กับ ทุกเรื่องราวไม่ว่าการเงินการงานความรักได้หมดเลยค่ะแค่เรื่องเดียวเราสามารถปรับใจของเราเนี่ยเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้เลยแล้ว ทุกๆคนเนี่ยจะมีความสุขนะคะนี่คือข้อที่3นี่ก็คือขอให้เราใช้ชีวิตของเราเนี่ยอย่างมีความสุขสนุกสนานเบิกบานสนุกในสิ่งที่ทำ เราทำอะไรเราทำงานอะไรก็ขอให้เรามีความเบิกบานมีความสุขสนุกกับมันน่ะแต่ก่อนเนี่ยพี่ก็ไม่รู้สึกสนุกเนาะ เมื่อก่อนที่ เริ่มมาทำ YouTube ตอนแรกก็เครียดทำไปทำมาเครียดทำไปทำมาเฮ้ยจะไหวไหมทำไมยอดวิวมันน้อยจังอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าตอนนี้เราปรับใจใหม่ค่ะปรับใจว่าเฮ้ยเราทำไปเพื่ออะไรเราต้องมาดูตัวเราเองว่าเราทำทุกอย่างไปเนี่ยเพื่ออะไร เราทำเพราะว่าเรามีความสุขใช่ไหมที่เราออกมาทำที่เราออกมาพูดที่เราออกมาแบ่งปันสูตรต่างๆเรื่องของการทำอาหารหรือว่าเรื่องของการพูดให้กำลังแรงใจเพื่อนๆเนี้ยเราอยากทำใช่ไหมเรามีความสุขในการทำใช่ไหมเรารู้สึกดีเนาะในหลายๆท่านที่แบบเขามาฟังเราเขาอาจจะได้ข้อคิดดีๆหรือว่าเคล็ดลับดีๆจากเราเนี่ย ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเขาได้อันนี้มันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นบุญของเราเนาะที่เราสามารถพูดเรื่องราวดีๆให้แบบว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้ค่ะนี่ก็มาส่งต่อเรื่องราวดีๆแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะค่ะวันนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ love love ทุกท่านเลยนะคะ